วันนี้ไอแอมพากินจะพามาเที่ยวแลนด์มาร์คเปิดใหม่โซนพัทยา
กระพริบตาด้วย
โอ้ยออกแล้ว
เออมันออกไข่แล้ว เอา ถูกใจอ่ะถูกใจอ่ะกลัวไหมอินเนอร์กลัวไหม เฮ้ย
ที่นี่เขามีกิจกรรมเยอะมากเลย เอ้ยทุกคนน้องอินเนอร์โดนไดโนเสาร์วิ่งไล่แล้วอะ เปิดแล้วนะ Pattaya dinosaur kingdom ที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย ไดโนเสาร์ทุกตัวมีขนาดเท่ากับตัวจริงด้วยนะทุกคน กิจกรรมที่นี่เขามีหลากหลายมากเลยนะ น้องอินเนอร์ชอบมากๆเลย มีทั้งขี่ไดโนเสาร์หรือจะเป็นอุ้มลูกไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็น dino walking ไดโนเสาร์ก็จะพาเราเดินไปรอบๆเลย อ่ะ นี่ dino scooter น้องอินเนอร์โชว์ drift ไปหนึ่งกรุ๊ปบรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นมากๆด้วยนะ